ครับ วันนี้นะครับเราเป็นพระนักกะนะครับ วันนี้เราจะมาทำกิจของสงฆ์กันนะครับ ด้านในคือจะเป็นการขัดโบสถ์นะครับ ได้รวมตัวพระสงฆ์ใหม่นะครับ แล้วก็เณรมาช่วยกันทำโบสถ์ด้านในเดี๋ยวลองไปดูด้านในครับ นี่ครับทุกคนช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวหลวงพี่ไป เทนี่ก่อนดีกว่าเทแป๊บก่อน
เพื่ออะไรครับ
หากวาดไปเนี่ย
ถ่ายคนทำเนี่ย
ใช่ไอตูนดูเหนื่อยสุดเลยพระตูนดูท่านเหนื่อยสุดเลย ถือสายยางดูเหนื่อยสุด
ไปนู่นเลย เออเดี๋ยวมันวนมาเดี๋ยวมันวนมา
ขาดกันไปแล้วตรงนี้ไม่ขาด
ขาดไม่ออกหรอก
เฮ้ยมันก็ยังขาขึ้นน่ะ
เล่นอยู่นั่นน่ะ ทำอะไรก็ไม่รู้ก็หน่อย
ตามแฟบถุงขนาดนั้นอ่ะมันขัดทั้งวัดแล้วถ้าเทขนาดนั้นอ่ะ
เข้าไปข้างในดิ ได้เงี้ยเด็ก ทำไมน้ำแค่นี้เหรอ แต่ตรงนี้เยอะหน่อยนะ
นุกขายตัวนี้ออกจากวัดไปก่อนเลย ขายตัวนี้ออกจากวัดไปก่อนเลย
ทำงานมันต้องมีเฮฮาปาโถ